สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับโบราเล่นชิลนะคะ วันนี้มาเล่นแรงโหมดทั่วไปในแมปแดนชำระบาป ต้นเกมก็ฟาร์มของนะคะ ตอนนี้ พี่มีแอปแดงแล้วนะ ฝากแอปแดง ฝากกดติดตามแอปแดงหน่อยนะ อยากมีผู้ติดตามถึง 1,000 ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึง 10% เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามเลยนะ ตอนนี้ก็ต้นเกมฟาร์มของจนจะหมด คนจนจะหมดครึ่ง map แล้วอะ ยังไม่ได้ยิงค่ะ โอ้เพื่อนโดนยิง ตอนนี้ก็จะไปดึงเพื่อนก่อน โอ๊ยโดนยิงตรงไหนไม่รู้ ยังหาตัวไม่เจอเลย ตรงไหนมันยิงไม่รู้ แล้วก็ออกไปตรงนี้เจอมันยิงอยู่ ก็ยิงไปเหลือตัวเดียว กว่าจะเจอตัว โอ้ยหวั่นใจล้มหวั่นใจล้มอยู่นั่นเพื่อนดึงอยู่ ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งไปช่วยนะคะ มีตัวปล่อยใยแมงมุมไอตัวนี้มาใส่ชุดนักมวยพี่ว่ามันต้องเล่นแบบที่เอาหมัดไปต่อยแน่นอนเลย ที่ใส่ชุดไอตัวกล้า จะเอาหมัดวิ่งต่อย เอาใยแมงมุมจับแล้วก็เอาหมัดวิ่งต่อย ตอนนี้เมื่อกี้ก็ชุบเพื่อนนะคะ อันนี้ก็เจอตัวยิง อันนี้มีศัตรูมายิงหวานใจ แก้แค้นทำการแก้แค้นไอตัวนี้อีก โดนค่ะ ยิงหน้ายิงหลัง เห็นมั่วไปหมดนะ เห็นกล่องศพก็นึกว่าคน เห็นกล่องศพ มองไปนึกว่าศัตรูไง ตอนนี้ ศัตรูมัน อยู่ในวง เหลือ15คนละ ยังไงก็ฝากกดติดตามแอปแดงหน่อยนะคุณดู ถ้าชอบคลิป จะลงคลิปทุกวัน แต่บางวันภาคเสียงก็เสียงแหบ ตอนนี้ก็ยิงศัตรูนะคะ เจาะทะลุทะลวง ได้ที่แคมป์นี้ อ้าวเพื่อนโดนยิงตุย ใครไม่มายิงเพื่อน ตอนนี้ก็วางประตูวาร์ปยังไม่ได้ตั้งเลย นี่ไม่ชอบเป็นแบบเนี้ยเกมอะ เวลาที่เน็ตมันไม่ดีอะ วางปุ๊บมันตั้งให้เองอัตโนมัติอะ เรายังไม่ได้ กะที่เลย โอ้ยศัตรูมันยิงตรงไหนก็ไม่รู้ ยิงยา เสียประตูวาร์ปเลย ยังไม่ได้ วางตำแหน่งให้ถูกที่เลย ตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างหลัง เจาะไอวอลมัน ตุยไปค่ะ นี่ก็ยิงยาไปด้วย เจอไอตัวนี้หมดตี้ค่ะ โอ้ยเสือกระโดดลงมาโดนยิง ล้มเลย ใครว่ามันยิงแรงขนาดนั้น ตอนนี้ เหลือ 2-1 มันยิงจนเกาะตรงเกาะแตกหมดเลยอะ ปืนมันแรงจังวะ ยิงมันนิดเดียวเองอะ โอ้ยดูมันยิงจนหัวแตกเลยอะ ยิงคมยังวะไอตัวนี้ วันใจไอ้วอลก็หมดอีกกับพันยาดู เกือบแตกอีกแล้วดูยิงโคตรแรง พันยาจนจะไม่เสร็จเอา หวานใจตุยไปแล้วไม่มีไอ้วอล ไม่ชอบเลยอะ 1-1อะ ไอตัวนี้มันยิงโคมอ่ะพี่หัวแตกแล้วอะ หัวแตกแล้วชอบตุยเร็วมากเลยนะ อู้กว่าจะใส่กระสุนโดนมันยิงตายก่อน